กาแฟสะเดิดสะเดิดสะเดิด ช่วงนี้หน้าฝนครับพี่น้อง เดินทาง ค่อยๆไปค่อยๆมาเด้อพี่น้องเด้อ เส้นเขาปักครับ เวลาตอนนี้พี่น้อง 5 โมงกว่า เริ่มจะมืดแล้วครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนพี่น้อง เดินทางกลับอีสานบ้านเฮา ยามนี้มัน ยามเห็ด ยามเห็ดออกฝนกำลังตก น้ำท่วมหลายหม่องนะพี่น้อง เส้นเขา ช่วงเลยทับลานมาครับมื้อนี้ อยู่อุโมงค์ครับพี่น้องน้ำท่วม เจ้าหน้าที่เพิ่นมาปิด บ่ให้รถสามารถแล่นผ่านได้เลยครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ครับกว่าน้ำสิลด พี่น้องก็ติดตามเบิ่ง คลิปช็อต เด้อครับ ถ่ายลงไว้อยู่ คลิปช็อต20กว่าวินาที แต่ตอนนี้มันลดแล้วนะครับน้ำลดลงแล้ว รถโล่งสบายดีครับ สำหรับพี่น้อง หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านนะครับบุญ ประเพณีบ้านเฮา บุญ ข้าวสากภาษาอีสานเอิ้นบุญข้าวสากพี่น้อง หาข้าวให้คนที่ เสียไปแล้ว นะครับ เพิ่นก็สิมาเอา มาอยู่มาเอาแนวอยู่แนวกินลูกเต้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยเดินทางลงกันมา หาข้าวหาน้ำให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็เตรียม ถุงเตรียมแนวมาใส่ไว้ กินอิ่มแล้วก็เหลือห่อกลับบ้านไปนำคือเพิ่นว่าในตำนานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาในเขต ช่วงท้ายๆนะครับ วังน้ำเขียวนะครับ ท้องฟ้ากำลังจะมืดนะพี่น้อง นี่ยังไม่ถึง6 โมงนะครับ ความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง เดี๋ยวก่อนก็ได้มารอบหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มา อีกครั้งนะครับ คิดฮอดอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หมอลำก็อยู่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เล่นอยู่แถวบางพลี ฝนตก สิได้เล่นบ่พี่น้องเอ้ย ได้ยินข่าวว่า ย้ายสนาม จากหม้องตลาดหัวถนนย้ายไปเป็นไปตลาด อีกหม้องหนึ่ง ลำบากเกินนะครับพี่น้องหมอลำ หน้าฝน พี่น้องเบิ่ง ช่วงลงเนินนะครับวังน้ำเขียวมองไปสิเห็น ก้อนเมฆ บดบัง สวยงามมาก นะครับ ผ่าน ไปผ่านมาพี่น้อง โดนๆได้มาเที่ยหนึ่งพี่น้องก็อยากรู้ว่าเส้นทางเส้นนี้ เพิ่นเฮ็ดแล้วไว้ฮอดไสแล้ว นะครับตอนนี้ก็ ทางเส้นนี้เสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดินทางไปมาสะดวกครับ ปักธงชัย 47 โคราช 80 กิโล จากด่านนี่ครับ ด่านวังน้ำเขียวพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยตั้งด่านแล้วบ่ ฝนตกค่ำบ่ <laughs> ช่วงขึ้นเนิน ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ พลบค่ำ นะครับ เอาพี่น้อง เปิดเบิ่งแล้ว ม่วนเบิ่งแล้วเพลินหูเพลินตาก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ช่องธานินท์กาแฟสะเดิด ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแหน่ครับ สวีดัสสวัสดี